นี่เด้อครับเด้อมื้อนี้ผมมาออกกำลังกายอยู่ในดงปอครับบัดนี้ ผมมาเห็นเห็นตาเหลี่ยม ครับตาเหลี่ยมนี่เพิ่นจะมาเฮ็ดขี้ยางบ่แม่นเฮ็ดขี้ยางเฮ็ดหยังเฮ็ดขี้กระบองเนาะตาเนาะเพิ่นเฮ็ดขี้กระบองครับเอาไปเอาไปใส่ขี้กระบองคืออิหยังขี้กระบองมันก็เป็นเชื้อเพลิงเอาไปใส่เป็นเชื้อเพลิงตั้งแต่ตั้งแต่สมัยโบราณเฮานี่เพิ่นบ่ทันมีไฟฟ้าใช้ครับเพิ่นก็อาศัยอ่าวัตถุดิบจากธรรมชาตินี่ล่ะเอามาเฮ็ดเป็นเอามาเฮ็ดเป็นเป็นไฟมาจุดไฟมาเป็นเชื้อเพลิงใส่ในในครัวเรือนครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวผมสิแพนกล้องไปเด้อนี่ครับ อันนี้ตาเหลี่ยมเด้อนี่ครับเพิ่นกำลังแบบว่า นี่ เพิ่นกำลังอันอันสิจุด จุดขี้ยางนะครับ ธรรมชาติเนี่ยในธรรมชาตินี่ครับ มันจะมีต้นไม้บางชนิดที่มันสามารถให้ยางได้ก็คือถ้าถ้านี่ก็จะมีต้นยางนะครับต้นยางต้นสะแบงครับต้นสะแบงนี่ต้นต้นสะแบงครับที่นี่เพิ่นก็สิเอาเพิ่นก็สิเอาเสียมเนี่ยมามาขุดมาสับลงไปในต้นต้นไม้นี่ครับนี่มาทีนี้ก็จุดไฟนี่ครับเห็นบ่มันจะเป็นน้ำมันมันจะคายน้ำมันออกมามันนี่ก็จุดไฟครับ จุดไฟลงไปนั่นครับนั่นเห็นบ่ละกล้องผมนี่เออนี่ครับ จุดไฟนี่เห็นบ่นี่ครับอืมจักหน่อยไฟก็ติดเออตาเด้อผมเบิ่งได้เด้อนี่ครับครับแล้วจักหน่อยมันก็ลุกนี่ครับน้ำมันมัน อันหลายคนก็สิสงสัยว่ามันสิเกิดไฟป่าไหม้ป่าบ่
โอ้ดับ
บ่มีเด้อครับ เพราะว่าดับก่อนสิออกจากจาก
รับเรียบร้อย
ป่านี่จะดับเรียบร้อยเบิดแล้วก็บริเวณใต้ต้นไม้นี่ครับเพิ่นก็จะทำความสะอาดเห็นบ่แปลนบ่ให้มีใบไม้แห้งมามาตกอยู่ใกล้นะครับบ่ทันเคยมีประวัติหรือผมยังบ่เคยได้ยินว่าอันอันไฟป่าญ้อนไฟไหม้ป่าญ้อนอัน
ใบไม้ มันมีแต่คนแจ้งอยู่
ขี้กะ ขี้กระบองญ้อนมาจุดขี้กระบองครับบ่บ่บ่มีเด้อครับ เด้อนี่ครับ เสียงยุงบ่ยุงมาหลายเป็นตาหลาย <laughs>
หลาย หน้าฝนยังหลาย
ครับนี่ครับนะเห็นบ่ไฟมันก็จะขึ้นนี่ขอผมเบิ่งในคุนี่ครับ
อืม
อันนี้เด้อบัดนี้เพิ่นเอาหยังครับมาเป็นมามาเฮ็ดเป็นขี้ขี้กะขี้กระบองเนี่ย ภาษากลางจะเอิ้นขี้ไต้นี่ครับนี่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 ผมให้เบิ่งอ่านี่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 ครับ เป็นไม้เป็นไม้ผุ
เดี๋ยว
ไม้ที่ผุแล้วเพิ่นก็ไปสับออกมาสับไม้ผุมาแล้วก็
ชิ้น
ครับแล้วก็มาเฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆจั่งซี้นี่ครับเป็นนี่ชิ้นน้อยๆจั่งซี้จั่งซี้นี่ครับนี่เห็นบ่เห็นบ่เออนี่ครับนี่นี่เห็นไหมนี่ครับอ่ะอ่ะยกขึ้นมาไกลๆก่อนเดี๋ยวเส้นสิอ่านี่ครับนี่แต่พอแต่ได้ไฟลุกแล้วนี่เด้อนี่ครับไฟลุกแล้วนี่มันก็จะค่อยๆเอ่อความร้อนนี่ก็จะเฮ็ดให้ต้นไม้นี่ครับเพิ่นคายคายน้ำมันออกมานี่ครับเห็นบ่ อ่านี่ครับ โอเค นี่ครับเริ่มไปแล้ว สร้างโศกดีถึงมาพอ อัดไปครับเฮ็ดไว้ก่อน เฮ็ดประวัติไว้อีกร้อยปีสองร้อยปีข้างหน้าว่าถ้ามันบ่มี ตรงนี้บ่มีไผเฮ็ดไว้นี่ ก็คือสิบ่มีแล้วเนาะตาเนาะ เด็กน้อยซุมื้อนี้เขาก็บ่รู้แล้ว อย่าว่าแต่เด็กน้อยแต่ผมก็ยังเฮ็ดบ่เป็น <laughs> ก็ได้ตั้งแต่มา อัดวิดีโอมาเฮ็ดเป็นอันนี้ไว้ บันทึกไว้ ให้คนรุ่นหลังเขาได้เบิ่งกันนะครับนี่ครับนี่ นี่ นะครับดับ นี่ครับน้ำมันก็จะเยิ้มออกมานี่ บ่แม่นเสาตกน้ำมันเด้อนี่เด้ออันนี้บ่แม่นกกตะเคียนไอ้กกตะเคียนมันมีน้ำมันมันมันเฮ็ดได้บ่คือตาเหรอ อันนี้เด้อครับนี่ดับไฟบัดนี้ดับอ่าเพิ่นก็สิเอาใบไม้สดนี่ครับมาดับอ่า ใส่แล้วอยู่ใส่แล้ว เออครับนี่ ดับแล้วบัดก็เอา เอาขี้ขอนดอกใส่ลงไปครับอันนี้ ขี้ขอนขอนขอนไม้ขอนไม้ที่มันดอกก็คือขอนไม้ที่มันผุนั่นแหละครับ เออเดี๋ยวเพิ่นสิงงบ่แม่นหยังเป็นขี้ขอนดอก โอเคเดี๋ยวผมทำไกลๆนั่น อึ๊บนี่ครับนี่อ่ะ นี่ อ่าใส่ลงอึ๊บนี่ครับเอาเพิ่นใส่ลงไปแล้ว อ่านี่ครับ อ่าครับ นั่นครับ ลายปานใดแล้วนี่สิไปจุดไสต่อบ่นี่ตา โอ้อยู่อันนี้โอ้อ่านั่นๆมีมีอีกขุมหนึ่งครับอันนี้ นี่เพิ่นเอิ้นขุมขี้ยางนี่เนาะเอิ้นขุมขี้ยางเนาะ นี่แหละครับขี้ยาง อ่าครับ เพิ่นเอิ้นนี่แหละขุมขี้ยางขี้ยางก็คือขี้น้ำมันที่ออกจากต้นยางเนาะตาเนาะ อ่าโอเคครับอ่ะเรียบร้อยครับผม